Audio Jungle. Audio Jungle.
เฮ้ย
เฮ้ยแม่เสียชีวิตเหรอ
มันบ้าอะไรสิ
แล้วจะตกใจทำไมอ่ะ
โย่ อยู่ๆเมื่อกี้ก็รวยก็เลยตกใจนิดหน่อย
โป๊ะ ลองไหมอ่ะขนาดกูยังได้เลยเมื่อกี้
มันไม่ดีเว้ยอัลเลาะห์สอนกูมา
พูดมากเอาสอนมาดิเดี๋ยวกูสอนไอ้บ้าเก่งอันเหรอ
เฮ้ยถ้าเล่นแล้วจนใครจะรับผิดชอบอ่ะ
เออขอกำไรที่หนึ่งกำไรที่ไหนค่าสองสิบ
เฮ้ยแน่ใจเหรอข่าวบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งจนเนี่ย
แล้วผมจนไหม
ช่วงนี้ช็อตสมรสจัดมาเลย
มันต้องอย่างนี้เชี่ยมันต้องมาลงทุนหน่อยดิวะ
เฮ้ยเมื่อคืนกูปั่นได้มาห้าร้อยบาทว่ะขนาดกูปั่นทีละบาทนะเนี่ย
เห็นไหมตอนเย็นเดี๋ยวลงทีละสิบบาทไปเลย
สงสัยใครจะได้พูดไปนี้เข้าหูซ้ายทะลุทวารเหรอ
ก็มันได้จริงนี่หว่า
เฮ้ยน่าสนใจ
โอ้โห อิจฉาละสิ
โอ้ถ้าจะโอดขนาดนี้เอาเงินมาแจกดีกว่ามา
ลงก็ลงมาเลยห้าสิบเดี๋ยวปั่นให้
ไม่
ลงลงมาเถอะเดี๋ยวก็ได้
เฮ้ยสมบูรณ์ถ้านายไม่ลงเราลงนะ
มันต้องอย่างนี้
เราลงด้วยดิ
ลงเหมือนไอ้เหรอไม่เราลงด้วย
ได้ตกไหวใครเดินบ้างนี้
มีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นธรรมดา
เฮ้ยสมหญิงโทรศัพท์ใหม่ได้สมจัง
นี่ก็จะย่อยนะรถมอเตอร์ไซค์มาวับเลย
เชี่ยพอได้แล้วโว้ยพวกนี้
ไม่ไม่ มีใครเรียกบอกด้วย
ว่ามา
กำไรสิบจ้ะเอ้ยข่าวดีแบบนี้ที่บอกแม่นายนะ
โอ้โหปั่นยังไงเสียวะมามาลงกับกูดีกว่ามาฉายามือทองไม่ได้มาเล่น
แล้วจะแน่ใจได้ไงว่าได้จริงอ่ะ
ๆเอาเชื่อเพื่อนก็ต้องเชื่อใจเพื่อนดิ
อ่าให้สองร้อยถ้าได้กำไรเดี๋ยวแบ่งให้แปดสิบ
โอ้โหแค่สองร้อยเลยวะไม่ใจเลยว่ะ
โอ้ให้ได้มากสุดแปดร้อยอ่ะ
เราให้สี่ร้อยห้าสิบ
ลงไปให้สุดดิวะอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นดิเชี่ยชีวิตมันต้องเสี่ยง ของแท้
เดี๋ยวเราไปยืมเงินมาเพิ่มเก้าร้อยพอใจไหม
ได้ ไม่ขาดทุนแน่นอนเชื่อกู กูเทพ
เอ๊ะน้องคนนั้นไปไหน
เหมือนเดิมอะ
ไอเชี่ยหมดตัวแล้วเพื่อน
บ้านยายเลยสิเงินทั้งบัญชีเลยนะ
เอาก็นั่นน้ำเนื้อน้ำตัวผมแล้ว
โอ้จบแล้วมึงรู้ไม่แข็งแน่
เชี่ยเดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งยอมแพ้เพื่อนมวยมันมีหลายยกเขาหน้าได้แน่เชื่อกู
อาจจะหลุดก็ลงเราไม่นะ
เราเขียนแล้วเงินหมดตูดแล้ว
โอ้อะไรวะไอพวกขี้ขลาดไอพวกกระจอกไอพวกค้อนไอพวกไก่ไอพวกใจปลาซิว
เจ้าผมหลังโรงเรียน
ทำไมจะลวนลามอ่ะ
ลุงตื้อมาพวกเรา
โอ้ย